สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้พบกับเซลล์อีทอีกแล้วนะคะ วันนี้เซลล์อีทมา พาทุกท่านนะคะ มาพบรถรุ่นนี้เลยค่ะ รถรุ่นในฝันของใครหลาย ๆ คนนะคะ สี่ ประตู หนึ่งจุดเก้า แอล ดี เอ นะคะ ถ้า แอล ดี เอ ก็คือเป็นรุ่นที่มีจอมีกล้องมองหลังนะคะ รุ่นนี้ลูกค้าสั่งเปลี่ยนล้อแม็กนะคะ นี่มาชมล้อแม็กใกล้ ๆ กันดีกว่า นี่ค่ะ ลูกค้าอยากได้ลายไหนนะคะ แม็กลายไหนยางซีรีส์ไหนแจ้งได้เลยนะคะ ทางเราจัดการให้หมดเลย อย่างตัวฟิล์มลูกค้าก็เลือกได้นะ อยากได้เงาดำประหลอดนะคะ อยากให้เราจัดทรงเท่าไหร่ก็แจ้งได้นะคะ นี่ซิงซิงไปนะคะ รุ่นนี้นี่ค่ะ แอล ดี เอ สวยตั้งแต่หัวจดท้ายเลยนะคะ ตัวนี้เซลล์อีทจัดโปรนะคะ ดาวเพียง สี่หมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท ลูกค้าได้รถพร้อมขับจัดทรงหล่อๆแบบนี้ไปเลย ยังไงสนใจติดต่อเซลล์อีททักข้อความได้นะคะ สวัสดีค่ะ